คือ
ลาสามคนอะ
ก็ตอนเนี้ยมันไม่ได้ feel ประชุมหรอกอยากคุยกันว่าแบบช่วงนี้เป็นไงบ้างอะในเมืองแบบ passion ในการเล่นหรือว่ามันไม่ค่อยอยากเข้าเมืองกันหรอหรือว่ามัน feel ไหน จะได้แบบ
อยากครับพี่มีไฟจัดเลยเนี่ยพี่
จะได้คุยกันถูก ไม่คนอื่นหรืออะไรอะเพราะว่ามันน้อยอะ
มัน ผมว่ามันเซาๆลงมันเซาๆลงอะพี่มันเหงาอะ
แต่ก็จริงนะพี่เดี๋ยวนี้กลางคืนไม่ค่อยมีใครเล่นเลย ดึกอะ
อืม ไม่นับกลางคืนก็ได้นับแค่ใน peak time อะแบบเหมือนตอนนี้ feel ตอนนี้เหมือนแบบแค่เข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ออกไปกันหมดเลยเลยถามว่าแบบ อยากทำอะไรกันไหมหรือว่าแบบ มันดูเหมือนไม่ค่อยมีเป้าหมายสักเท่าไหร่อะ แต่ในใจพี่อะมีอยู่แล้วว่าจะทำอะไรต่อแต่ว่าแค่ถามพวกเองก่อนว่าแบบมันเป็นยังไงกันแบบ ขี้เกียจหรอหรือว่าแบบไม่มีใครพาทำอะไรก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าอะไรเงี้ย หรือแบบเบื่อกันร้านหรือว่า อยากทำอะไรยังไง เออ เป็นไงกันบ้าง พูดหน่อยได้ไหม
ผมไม่รู้อะพี่มางัดร้านผมก็แบบมางัดได้แป๊บเดียวแล้วผมก็ไปอะผมไม่มีอะไรทำอะพี่นอกจากงัดร้านแล้วอะ
ใช่ไหม
มันเหงาเงามันเหงาเหงาไปหมดเลยอะพี่มันทำอะไรผมงัดร้านจุ่มอยู่งั้นมาเป็นเดือนแล้วพอกลับมาเล่นตอนนี้ผมเปื่อยๆไงไม่รู้อะ
เออก็จริงนะพี่ก็จริงนะ
อืมเข้าใจอยู่เพราะพี่ก็ เบื่องัดร้านเหมือนกันแบบมัน ไม่รู้อะ
เอาสีขาวไหมล่ะพี่ชาย
จริงนะพี่เบื่องัดร้านอยากงัดหน้า
เนี่ย
คนเรายังไม่พร้อมเลยพี่
แต่ปัญหาอะนั่นแหละประเด็นหลักๆคือคนอ่ะมันดูไม่เต็มสักทีพอ จะไปตีคนนั้นทีคนนี้ทีก็ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมัน ก็
เปลี่ยนมืออะพี่มัน
ไม่อยากปิดอืม โอเค
ต้องพี่ว่ะพี่ตั้มหาแฟชั่นให้แก๊ง
งั้ นเป็นแบบนี้แล้วกันงั้นเป็นแบบนี้กัน เรื่องแรกที่พี่ตัดสินใจมาแล้วคือในหนึ่งอาทิตย์อะ <coughs> จะให้มีวันหยุดหนึ่งวันแล้วกันแต่จะมาถามว่าอยากได้เป็นวันไหนกัน
เสาร์ไม่ก็อาทิตย์อะพี่เพราะวันธรรมดามันเรียน
ไม่เอาเสาร์อาทิตย์
วันจันทร์ไหมครับพี่ชาย
ไม่แบบถ้าให้ดีก็ไม่จันทร์ก็ศุกร์อะไรเงี้ย
จันทร์ต่อพี่
จันทร์ดีกว่าไป
เออจันทร์ไหม
วันจันทร์วันจันทร์
เออวันจันทร์
จันทร์ครับจันทร์
งั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะก็คือวันจันทร์ก็คือแบบฟรีวันฟรีแต่วันนี้เล่นก่อนนะ นั่นแหละ
นี่วันอังคารพี่
ใช่เหรอวันนี้วันจันทร์
จันทร์เร็ว
เออวัน
วันนี้วันจันทร์วันนี้
จันทร์
เป็นวันอังคารแล้วพี่
วันจันทร์วันนี้วันจันทร์
เฮ้ย
เออ
กูไปทำงานเนี่ยกูวันจันทร์ดิ
อ่ะโอเค งั้นเรื่องแรกก็นั่นแหละเรื่องวันหยุดแก๊งก็วันจันทร์ก็วันหนึ่งที่ฟรีได้ แล้วก็เรื่องค่าปรับแล้วก็เรื่องลาหลังจากนี้ ทุกวันนี้ตอนนี้ค่าปรับเท่าไหร่รอบหนึ่งต่อลูก
ขาดลูกละแสนปะ
ถ้าหายไปเลยลูกละแสน
หายไปเลยลูกละแสน
แต่ว่าถ้าลาลูกละ 20,000 30,000อะ20,000ป่ะตอน
30,000
เนี่ยดูให้ไปหนุ่ม
แล้วเรามีโควต้าในการลาไหมต่อเดือนตอนนี้
มันไม่ได้ตั้งนี่ มันแค่ปรับไว้ว่า
ไม่ได้
ไม่มีไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
20,000
ไม่ได้ท
อ่ะงั้นเดือนหนึ่งนะ ตอนนี้ใครเป็นคนเช็คให้อ่ะตอนนี้เป็นออดี้หรือว่าเป็นเซนอ่ะที่เช็คอ่ะหรือว่าเช็คกันเองหรือไง
พี่เซนเป็นคนเช็คชื่อครับ
เซนเป็นคนเช็ค งั้นเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปบอกกับเซนอีกทีแล้วกันก็เดือนหนึ่งอ่ะโควต้าในการลาขอเป็นเดือนละ แค่ได้แค่3 ครั้งเดือนละ3 ครั้งแล้วก็
สามครั้งก็พอละพี่ชาย
เออ3 ครั้ง ส่วนถ้ามันมากเหนือกว่านั้นหรือว่ามันมีอะไรที่จำเป็นจริงๆที่แม่งต้องลาเยอะๆหรืออะไรก็แค่มาคุยกันไม่ได้ ซีเรียสอยู่แล้วที่เราเล่นเกมไม่ได้แบบ จะเอาตายอะไรกันขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ค่าปรับเอ้ยถ้าเกิดลานี่เสียไหมปกติที่ทำก็เสียถูกไหมแต่เสียน้อย
อ๋อลา 20,000ขาด50,000พี่
ขาด งั้นหลังจากเนี้ยขาด
ลา 20,000 ขาด50,000
ก็ ลาก็ไม่เสียแล้วกัน
เงินแก๊งยัง 3M เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เงินแก๊ง 3M เหมือน 3M เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดขาดเลยอ่ะกูกลัวเป็น100,000แล้วกันเพราะว่ามันมีให้ลาแล้วมันมีให้อะไรกันแล้วอ่ะแบบ อยากให้ ทำกันให้ได้แค่นั้นเองเพราะว่าแบบ กูว่าหลายๆอย่างกูไม่ได้ไปจุกจิกอะไรเยอะแยะ ถ้าเกิดหายไปเลยอ่ะ100,000แต่ถ้าลาก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ50,000อ่ะเอ้ย ถ้าตามจริงลาในโควต้าลาสามรอบอ่ะก็ไม่ต้องเสียได้อ่ะเอาเป็นว่าที่แม่งอยู่ๆแม่งหายไปเลยอ่ะก็นั่นแหละก็คือมีราคาเดียวอ่ะ100,000แค่นั้นเลย <coughs> เอาประมาณนี้ใครติดตรงไหนไหมเรื่องตรงนี้ ไม่ติดนะงั้น ก็เอาไปเอา
เอ้ยพี่ตั้มมันมีแพลตธนาคารเข้ามาใหม่อีกนะ
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันต้องแต่ว่าในแก๊งเหมือนจะ พวกไอเต้น่าจะมีของงัดอะไรอยู่แต่ว่ามันทุ่มครึ่งอะใช่ปะล่ะเดี๋ยวไปลองงัดดู แต่ว่าเห็นเมื่อวานในเดมีบอกไม่คุ้มเดี๋ยวรอปรับแม่งคุ้มก่อนปะ
ใช่ทุ่มครึ่ง ได้ไปเบ 2 เม็ดอะ
เออ งั้นก็สรุปอีกทีก็คือ1 เดือนอะลาได้3 ครั้งก็คือขาดได้ไปเลยอะแบบไม่คือไม่เสียค่าปรับอะสามวันเอ้ย3 ครั้ง แล้วก็ นั่นแหละที่เหลือก็คือถ้าไม่มาก็นั่นแหละ ครั้งละแสนแล้วก็มีสำหรับไอ้พวก ไหนวะ ก็มีเท่านี้แหละอย่าง JC ก็อยู่ถึงสิ้นเดือนนี้แล้ว ก็มีแค่นั้น
แล้ว แบบเร็วๆนี้มันจะมีตีสักหน่อยไหมพี่มันเศร้าๆไงไม่รู้อะ
เดี๋ยวเรื่องตีเมื่อวาน คุยกับพวก มีโอพวก เต้พวกชีไปนิดนึงก็คือ พี่อยากได้ feel แบบว่า พี่จะเร่งแกงแล้วว่าแบบ เพราะว่าการที่ตัวกูหรือว่าตัวทุกๆคนตอนนี้ที่มันเป็นอยู่คือมัน คือเราไม่จำเป็นต้องพักหรือหยุดอะไรอะตามจริงอะคือตามจริงเราควรได้ตีได้อะไรเรื่อยๆเพื่อให้ เรายิ่งขึ้นไปอะเพราะตามจริงกูก็คิดว่า สำหรับ Diamond Head ตอนนี้มันก็เสียเวลาพอสมควรแหละกับ การที่แบบหยุดหยุดตีตีแล้วก็ เหมือนช้าๆซึ่งตัวกูเองเอาจริงๆแล้วมันก็ให้มันไปตีได้เลยแล้วได้ใครที่ไม่พร้อมก็แค่เปลี่ยนคนเพราะตามจริงคนอย่างที่บอกว่า คนแทนหรือคนเล่นอะไรถ้ามันไม่ได้เยอะเกินไปอ่ะมันก็มีเปลี่ยนอยู่แหละแต่ซึ่งใจจริงกูไม่อยากเปลี่ยนหรอกแต่ว่าใครที่แบบ คนในแก๊งมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันแบบถ่วงคนนั้นทีคนนี้ทีอ่ะสุดท้ายกลายเป็นว่ามันจะไม่ได้เล่นแล้วว่ามันจะแบบ มันจะทำให้คนที่แบบอยู่ตลอดแล้วแบบมันดึงกันไปอ่ะมันเสียเวลาซึ่งกูเองก็ รู้สึกว่ามันแบบช้าแล้วแต่ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันตั้งช่วงปีใหม่ช่วงอะไรด้วยเพราะก่อนหน้านั้นเราก็ โดนเล่นมาเยอะเล่นมาเยอะถ้าพูดถึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยว น่าจะหาใช้การ์ดไม่ก็วันนี้มีงานแต่งพี่ต๊อด ดึกๆใครอยู่วันนี้อยากให้ไปด้วยกันนะ เผื่อ น่าจะเจอแบบมากหน้าหลายตา
เออ
มากหน้าหลายตามากหน้าหลายตา
โอ้
ไป
เอาไปเต็มสล็อตได้ปะ
ขอไปเยอะๆวันนี้ขอให้อยู่กันแล้วกัน
ช่วง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มแกงเราอยู่นะพี่
นั่นแหละ5 ทุ่มเที่ยงคืนงานมันเริ่ม5เที่ยงคืนมารู้สึกเห็นใน
5 ทุ่ม 55มันเขียน
แต่งงานในเกมเนี่ยเหรอพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปขอรันเต็ม
เดี๋ยวเราไปทีมเดียวกันแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะไปทีมไหน
ได้ครับ
เดี๋ยวม็อบไปเยอะๆแล้วกูคิดว่าตีอื่นก็มาเยอะ
เออ
พี่ไม่มีครับ
ผมว่าน่ามีลั่นนะพี่ตั้ม
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
มันมีมวยอ่ะมันมีมวยนี่อะไรอย่างเงี้ย
งานแต่งไงโหวันดีเกรงใจเฮียเขาหน่อย
เออวันดี
อันนี้พี่ตั้มจะใส่ซองอะไรเนี่ยพี่ตั้ม
ไม่รู้หรอก
โอ้น่ากระถินน่าจะลืมอ่ะ
ไม่มี
เป็นล้านนะ
ใส่พระป้าลืมอ่ะ
โต๊ะจีนว่ะโต๊ะจีน
อยากให้อยากเจอพวกไอ้ถ้าพวกไอ้สายฟ้าเอาอะไรมาหรือกูจะลองไปเรียกไอ้บางบอลมา
เออว่ะ
เฮ้ยสวยพี่สวย
เอามาซ้ำเนี่ยแหละเรียบร้อยกูบอกให้เป็นเรื่อง
ไปไหนกันวะไปไหนนะ
งานแต่งพี่ตอน
งานแต่ง
ที่ไหน
วันนี้
นี้แหละ
ที่นี่แหละ
เอาแกงเราก็
อยู่กันด้วยนะอยู่กันด้วยนะวันนี้ขอเพราะว่าถ้าเกิดคนน้อยก็ไม่กล้าทำอะไรแต่ถ้าคนเยอะก็ทำอะไรได้ ถ้าเกิดมันมีนะอันนี้กูไม่ได้พูดว่าจะไปหาเรื่องใครนะแต่ว่า แค่เผื่อไว้เฉยเผื่อแบบ
ที่เรื่อง
ใครมาอะไรเราไง
พี่ตั้ม
ถูกต้อง
เป็นเรื่องว่ะ หายละ
บางทีความอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไป
งั้นก็แล้วก็อย่างหนึ่งหลังจากนี้แล้วกันเรื่องอะไรที่เกิดขึ้น กับแก๊งที่จะตีด้วยหรือเล่นด้วยเอาเป็นว่าถ้ามันมีอะไรให้เล่นได้หรืออะไรก็จะเล่นแล้วแต่ว่า พูดตรงๆนะอันนี้พูดให้เคลียร์เลยถ้าโกดกับเซอร์ หรือไอ้แก๊งเทียที่มันตีแล้วมีประโยชน์ตีได้เอาเลยนะไม่ ได้ยอมหรืออะไรนะ
ถ้ามันสะกิดเราอ่ะพี่
ก็สกิดก็เอาเลยไง
ผมเด้งเลยนะ
เอาเลยเด้งเลย
นิดหน่อยเด้งเลยนะพี่ชาย
ไม่ยุ่งแค่ MD นะ MD
ได้
ไม่ยุ่งเขา
เดินเหยียบเขาปุ๊บมันเด้งใส่ผมเอาเลยนะพี่
มึงต้องรอ
เด้งก็เอาเลย
เด้งให้มึงแล้ว
เซอร์มันเด้งตลอดเลยวันนี้
มันเด้งตลอด
จริงนะจริงนะ
มันทำอะไรมันทำอะไรเรา
ตีนอยู่เลย
มันทำอะไร
เสียงมันก็ส้นตีนพี่
ถ้าเด้งก็เด้งอะแค่นั้นเลยตามนั้น
พี่โรเตอร์กล้าเด้งเหรอ
ระดับโรเตอร์
โรเตอร์ตัวหลังไหม
ไม่ใช่นะพี่ตั้ม
เอ๊ะเจนายเป็นไรอ่ะ
แล้วก็นี่เผื่อลืมอันนี้ ปืนในแก๊งเอยหรือว่าของดันที่ไปขอให้ดันอะเรื่องรองเท้าเรื่องอะไรอะรบกวนหน่อยนะเว้ย
ต้องเวล5นะพี่ตั้ม
ขอนะบวก5ถึงบวก5ดันง่ายไม่ยาก ไม่แบบมันไม่ยากเกินมือมันก็แล้วแต่ดวงแหละแต่ว่าบวก5มันถึงกันได้อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะแพทอุ้มเหมือนว่าเขาจะเบรกไปก่อนใช่ไหม
ใช่พี่เบรก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ มึง ถ้าเกิดพูดตรงๆนะมันจะมีช่วงหนึ่งอะที่สมมติถ้า เขาเรียกว่าอะไรช่วงไต่แรงอะ มันจะมีช่วงที่มึงจะโดนซ้ายขวาซ้ายขวาเยอะๆได้แน่นอน อยากให้เตรียมของเตรียมตัวอะไรกันไว้ด้วยเว้ย แต่ว่าส่วนของที่มันเป็นแบบ ส่วนแคปส่วนที่อะไรก็ ต้องเตรียมอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนอะแบบเล่นเล่นด้วยแบบ คือกูเข้าใจแหละบางทีมึงเข้ามาแล้วมึงไม่ได้อยากแค่งัดร้านอะ แต่ว่าอยากอย่างน้อยก็ให้เตรียมตัวกันไว้นิดนึง เผื่อถ้าแบบตอนโดนส้นตีนรัวๆมันจะได้แบบไม่เหนื่อยใครคนใดคนหนึ่งเว้ย อยากให้ช่วยแบบว่ารับผิดชอบตัวเองกันได้ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละกูอยากเปลี่ยนจุดยืนแก๊งตัวเองแล้วเหมือนกันมันเสียเวลา จะได้ไปหาอย่างอื่นทำด้วย แผนเอาง่ายๆเอากูพูดแผนในใจกูเลยแล้วกันนะก็คือ ที่เนี้ยกูอยากรีบกลับไปบนสุด แล้วกูอยากไป พาพวกมึงอะไปไล่กระทืบช่วยกูที่ 2.0 เพราะว่า กูอะไปประมาณ เอาง่ายๆนะสถิติประมาณ5 รอบถึง10 รอบกูไปอะกูไปโดนด่าตลอดเลยแล้วพวกนั้นมันเป็นพวกอ่ะมันจะมีวัดได้หมด ยกล้อโอเวอร์เสียไม่ได้ คือมันเป็นแบบพวก gen ที่แบบเด็กน้อยกว่าเนี้ยแต่ว่า กูอะ แพ้กูแบบแพ้ตลอดนะไม่เชื่อลองถามไอ้บอสอะไอ้บอสไปก็ งอมตลอด ตอนนั้นมีใครไปแล้วบ้างวะไอ้เต้ไอ้เต้ก็ไปมาแล้ว ไอ้แจ็คไอ้เต้ไอ้บอสใครอีกวะ ถ้าเกิดคนที่มีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเท่าเนี้ย แต่ว่าไม่ได้บังคับนะแค่แบบ plan ในใจกูเล็กๆว่า พอที่เนี่ยมันยืดเยื้อเข้าใจปะกูต้องมาแบบ พอเรียกว่าอะไรวะ ปากตอแหลอะกูไม่อยากเป็น feel นั้นอะกูอยากรีบๆทำอะไรทุกอย่างให้มันจบอะเพราะว่า แต่ละวันใน การใช้ชีวิตที่เนี่ยของเราแม่งแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ของหรืออะไรแม่งก็แบบ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนรอดันปืนหรือควยอะไรก็แล้ว แต่ซึ่งมันไม่จำเป็นอะถ้ามันไม่มีอุ้มอะแล้วถ้ามันเป็นไฟตรงอะวิธีเดียวก็คือมึงเล่นจนกว่ามึงจะได้อะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนแต่ก่อนที่เคยผ่านมา ประมาณนี้ แค่นี้แหละ
ครับ
อืม
ไงต่อ
โอเคผมว่าดีผมว่าดีนะผมว่าดี
ดีไหม
ดี
ไม่พี่ตามถ้าไปที่นู่นตามขึ้นของให้ถูกไหม
อะไรตะแป๊ดเมืองหลัก
มันใช่มันเพราะว่าถ้าเกิดไปก็คือ
10 บาท ถามจากใจครับ พี่ตั้ม SMD เซตปัจจุบันกับเซตหลุยเหลี่ยม อันไหน
คือ
น่าโดนตีนกว่าครับ
ต้องโฟกัสตรงนี้
แต่จากใจ
เซตเก่านะ
ผมชอบแก้ว
ใช่โฟกัสตรงนี้ก่อนไม่ใช่
อยากซอยโดนแซวแก้วโดนซอย
โฟกัสที่อื่น ไม่ใช่โฟกัสที่อื่น
ดอกจันโมคอแจ้วครับ
เออก็มันก็คือ mission ของพวกเรานั่นแหละใช่ใช่
เออเออที่ไม่ใช่โฟกัสที่อื่นอ่ะ
เอาง่ายๆนะที่เนี่ยมันไม่ได้ไกลแล้วอ่ะพูดตรงๆเลยนะ ฟังนะ มันคือเซอร์โกดแต่พูดตรงๆ SMD อ่ะก็ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดกูชนะสองอันเนี่ย แล้วถ้า SMD ไม่ได้อะไรกับเรากูก็จะแบบนิ่งๆไปก่อนก็ได้ เพราะว่า กูก็ถือว่าเขาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบคนของเขาก็ มัน คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะกูก็จะไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ากูก็จะไม่ได้ไป มีเขาเรียกว่าอะไรมีแรงแค้นหรืออะไร เพราะว่า คนที่มันเอาจริง ๆ ก็มีแค่เซอร์กับโกดอะแค่นั้นเลย กับ SMD เขามันปล่อยพูดตรงๆเขาก็ปล่อยมาสักพักแล้วอะ แล้วคนในแก๊งส่วนใหญ่ก็ ไม่รู้อะเขาถ้าเขาไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรอะนะตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของพี่ตอนนี้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมัน เขาคนของเขาไม่พอใจกับคน แบบกับพวกเองหรืออะไรอะสุดท้ายก็ต้องเอาคนของเราอยู่แล้ว ไม่ได้บอกว่าไม่อะไร เพราะสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเอาง่ายๆ คนเก่งอะนะ
เฮ้ย
โอเค
แล้วเมื่อกี้โป้ถามว่าเออสมมติที่นั่นยังไง ก็มันมีแก๊งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ไปทุกคนอยู่แล้วไง พี่แค่ ชวนคนที่แบบอยากกระทืบอะไปแค่นั้นเอง
ก็ผมคิดว่าน่าจะอยากไปกันทุกคนแหละ ผมดูทรงแล้ว
ถ้า feel อยากไปกันทุกคนก็มันแจกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ ได้อะเออมันเอาเป็นว่ามีวิธีแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะเออ
เราก็เอาตัวแต่ว่าเราต้องเอาตรงนี้ก่อน
เพราะมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เพราะว่าใช้แค่อาวุธไงมันไม่ต้องมันไม่ได้เล่นแพทอุ้มไง get ปะ
ใช่
แค่นั้นเลย
เราก็โฟกัสตรงนี้ก่อน
เพราะตรงเนี้ยกูพูดจริงๆ ถ้าเกิดเรา boost การเล่น boost อะไรอ่ะก็จบแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยเพราะเราในแต่ละวันอ่ะพูดตรงๆ ถ้าเราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเพื่อให้มันชนะหรืออะไรอ่ะแค่รอใช้ชีวิต ซึ่งถ้าเกิดเราอยากไปบนสุดอ่ะมันก็แค่ต้องเล่นเลย ประมาณนั่นแหละ
เห็นเขาบอกจะมีชิงแลนด์มาอีกเนี่ยพี่ตั้ม
สิ้นเดือนนี่ใช่ปะที่พี่ตาบอก
ใช่
ใช่ครับใช่
ใช่
ก็ชิงแลนด์ก็ไม่มีอะไรซีเรียสหรอกก็ยังไงก็ได้แหละก็แลนด์ไหนก็ว่ากันอีกเรื่อง อยากรู้ว่าเซตเมื่อวานที่เซอร์ไปช่วยเอ้ยเซตเมื่อวานที่เซอร์ไปเล่นอ่ะโกดไปช่วยปะสล็อตเขาโหวงกันปะ
ไม่วง
ไม่โหวง
น่ามีนะ
ไปสองคนไม่ใช่เหรอตอนที่เซอร์ไปโกดอะ
ไม่รู้แค่ถามดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ เรื่องผ่านหูมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเขาช่วยกันไงแต่อันนี้ก็คือไม่ใช่แล้วถูกปะ
ก็ที่ผมไปถามพวกเพื่อนมาก็มันก็สองคนไม่ใช่เหรอแก๊งเราก็บอกสองคน
ก็ไม่ใช่แสดงว่าไม่เยอะก็คือมันแยกกัน แต่ว่าโค้ดมันดูไม่ค่อยอยู่ปะถ้าพูดถึง
ใช่ใช่พี่ไม่ค่อย
เห็นมาที่เล่นแต่
เหมือนถ้าเกิด
story อะพี่
อยู่ถ้าอยู่ก็คืออยู่เลย แต่ถ้าไม่อยู่ก็คือไม่อยู่เลย แบบว่ามาที่แม่งมาทางแก๊งอะ
มันไปนู่นนู่นไทยไทยเอ๊ะนั่นแหละ
เข้าใจ ไปแยกย้ายหาอะไรทำกัน
เหงาจังวะ
เอ้ยไอโป้ทำไม่หาอะไรทำมาโป้
มันเศร้าๆไงลูก
ไอ้ลงไปโอป้าเจไหน
หมอกี่คนวะเอ้ยไปหาอะไรทำกับกูไปไปหาอะไรทำกับกูไป
ไอโป้ไปทำ
เฮ้ย
ไป
มึงระวังโดนตะกิดนะกูบอก
กูบอกก่อนนะไอ้ปล้นอะระวังอย่างเดียวเลยปล้นอะปล้นให้เนียนเอากันเป็นว่าปล้นให้อย่าโง่อะอย่าแพ้อะปล้นให้อย่าแพ้อะ
เอ้ยไม่ว่าพี่ทอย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 มาโจร
ก็ถ้าไม่แพ้ก็จบไง
มาอีกคนนึงอีกคนนึงขอปืนอีกคนนึง
ใครก็ได้ปืนอ่ะเอามาสักคน
ตั้มขอคุยหน่อยดิ
ได้พี่
ตามโรเตอร์มาตามโรเตอร์มามีปืนเหมือนกันเลยมาตามโรเตอร์มา
ไม่ไปหรอกคุณล้อเล่น
พี่จะ แก๊ปมานะ
ได้มาเลยครับ
โอเค
แต่เขาเล่นใช่ไหมพี่
เล่นไปไหม
เอาแบบเล่นนะ
เล่นเล่นจริงจังเหรอ
เรารถนั้นไปอะนะ
ใช่ เพราะไม่งั้นมันจะโหวงเยอะนะ
วงเยอะคือ
ก็อยากให้เขาอยู่ peak time อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบมาเล่นแค่ลี่อ่ะ
มันมาเล่นแค่ลีกอะดิ
โอ้โหแบบนั้นมันจะไม่เนียวอะดิ เขาจะไม่อยู่เลยเหรอแบบแบบแบบพี่ก็ได้นะ
ใช่แบบพี่เนี่ยแหละ
เออแต่ถ้าแบบพี่ก็เข้าใจแต่ว่าแบบไม่มาแค่ลี่อย่างเงี้ยนะไม่อยากได้แบบนั้นอะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เนียวนะยิ่งตำแหน่งสำคัญด้วย
ใช่ใช่พี่บอกแล้วว่า ขอแค่เข้ามาตอนแบบว่า3 ทุ่ม 5 ทุ่ม
แบบนั้นก็ได้แบบนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนดึกแล้ว ก็อย่างที่พี่เห็นนะผมไม่ได้ fix คนในแก๊งเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ เพราะว่าก็อยากให้เล่นกันแบบสบายใจทุกคน
อืม
ใช่ มันแล้วแต่ช่วงนั่นแหละมั้ง
แล้วเนี่ยเราจะมีรีบ
มีผมก็อยากมีแล้วผมก็อยากมีแล้วไม่รู้ว่าแต่อยากมีแล้ว
เซอร์ตอนไหน ตอนไหน ตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
วันไหน
ไม่ชัวร์ แต่ถ้ามีก็เอาเลย
ก็จัดดิ
เอามาเข้าเลยก็ได้นะผมว่า
โอเคเดี๋ยวพี่คุยกัน
ได้ แก๊งเราใครสู้มือบ้างวะเรื่องปากอะมีโป้ละหนึ่งอะแม่งสู้มือ ใครวะไอลาเลนก็น่าจะสู้มือ ใครวะไอเป็ดก็น่าจะสู้มือ
เนี่ย
ไอแบบไอพวกเนี้ยคือพวกก้าวร้าวได้อยู่ ไอแป๊ดไอแป๊ดนี่ไอแป๊ดไอแป๊ด ไอเนอร์เออไอแป๊ดไอเนอร์ไอนี่โอ้โห ก้าวร้าวเรียกว่า tier ก้าวร้าวเลยดีกว่า ไอพีนี่ก็กลัวเหมือนกัน
ใครไปมั้งใครไปมั้งสามคนก็ได้ปะ
ไว้อดกอด
ตามนี้
ไว้เขาอดกอดเองแล้ว
ไปได้สามคนเลยก็ได้ลั่นเลย
พี่ตั้ม
นะ